ความดีที่เธอมีกัน ความดีที่เรายังตั้งหน้าตั้งตาทำด้วยศรัทธา เราไม่ได้ทำเพราะว่า เราสนใจเรื่อง โลกโลก แต่เราสนใจในการละความชั่วของเราเป็นหลัก พระพุทธเจ้าบอกว่า เธอภาวนาไปเถอะ เธอภาวนาแล้วเธอก็เป็นคนที่มีจิตใจที่จะสงเคราะห์ พระในพระศาสนาเข้าไว้เป็นทานเสมอ เพราะเป็นลาภใหญ่ลาภผลใหญ่ไม่มีเนื้อนาบุญใดยิ่งกว่า คือพระ สงฆ์ในพระศาสนานี้นะเป็นเนื้อนาบุญของพวกเธอเพราะว่าพระ สาวกของพระพุทธเจ้าก็ตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ เป็นบุคคลที่สมควรที่เธอจะทำทักษิณา ใช่ไหมล่ะ ควรจะให้ทานแก่พระท่านเหล่านี้เพราะว่าพระท่านเหล่านี้เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติดี มีจิตใจเปี่ยมด้วยความเมตตาไม่มีละโมบไม่มีเกียรติโกรธใคร แล้วไม่เคยหลงไหลในความสุขใดๆในโลกนอกจากความสุขที่พ้นโลกไปแล้ว แต่ท่านต้องอยู่ยังไงต้องอยู่อย่างไม่มีอาหารการบริโภคได้ง่ายไม่มีสิ่งที่จะเป็นหยูกยารักษาโรคไม่มีอาคารสถานที่อยู่อย่างเป็นสุข อะไรที่ท่าน ยังบกพร่องทุกวันก็คืออาหาร ที่สำคัญนะมันก็คืออาหาร เราก็บำรุงพระในพระศาสนาด้วยการถวายเข้าไปเป็นอาหารเลี้ยงพระทั้งวัดเลี้ยงพระทั้งวัดเธอก็ทำไปเถอะ ตั้งใจเขานั้นเนี่ย5 บาท 10 บาทเธอก็ใส่กระปุกของเธอไว้เนี่ยเลี้ยงพระทั้งวัดเลี้ยงอาหารทั้งวัดพระที่เราเลี้ยงคือพระสาวกของพระพุทธเจ้า เราไม่ได้เจาะจงวัดนั้นเจาะจงวัดนี้พระองค์นั้นพระรูปนี้เราไม่ได้เจาะจงนี้ เราเจาะจงสาวกของพระพุทธเจ้าต้องมีอยู่แล้ว มันมีแน่นอน ตราบใดที่คำสอนพระพุทธเจ้ายังสมบูรณ์ดีอยู่ต้องมีบุคคลที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าต้องมี งั้นยังไงเสียเงินที่เราถวายเป็นอาหารอาหารเหล่านี้ต้องไปถึงกับพระที่ท่านเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง หรือหลายๆองค์ก็ได้ ในปัจจุบันอย่างนี้นะก็เราก็ทำอะไร ทำไปภาวนาไปได้เงินก็ภาวนาเก็บเงินก็ภาวนาทำแล้วก็ภาวนาของเราไป จากน้อยๆก็ค่อยมีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเธอก็เริ่มที่จะทำอะไรได้มากขึ้น มากขึ้นตามเป็นเงาตามตัววันหนึ่งมันก็ ยั้งเธอไม่อยู่ นอนเตียงหัก เงินทับตัวเองจนเตียงหัก เยอะจัดตกมาจากไหนก็ไม่รู้ ตื่นมาตายหายใจไม่ออกเฮ้ยอะไรวะ เตียงหักลงมา แบงค์โน้นแบงค์นี้เต็มห้องไปหมดเลยอย่างเงี้ย คือเรื่องอย่างนี้มันเป็นของง่ายไม่ได้เป็นเรื่องยากหรอกนะทุกคน ที่ยากคือ ความตั้งใจของเธอเนี่ยมันเอาจริงหรือเปล่า ไม่ได้เอาจริงในการภาวนาอย่างเดียวเอาจริงในการที่เธอยินดีที่จะช่วยพระศาสนา มันเอาจริงเรื่องนี้ เพราะถ้าเธอมีความตั้งใจที่อยากจะช่วยพระศาสนา ช่วยให้ทุกคนในเขตพระศาสนาได้อยู่กันอย่างมีความสุขโดยเฉพาะพระภิกษุในพระศาสนาเพราะท่านเป็นกำลังใหญ่ พระองค์หนึ่งสามารถจะทำให้ คนอีกจำนวนไม่ใช่น้อยพากันหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเราไม่ต้องดูใครอย่างหลวงพ่อเราองค์เดียวนี่แหละ พาพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลับมาเกิดได้ ถ้าไม่มีหลวงพ่อสักองค์เราจะเป็นยังไงอย่างฉันจะบอกฉันแน่ๆฐานะของฉันมีอยู่แล้วละโจร ฉันได้แน่นอนฐานะนี้ฉันได้แน่นอน จะเจอฉันนะไอ้โจรมาแล้วโว้ยนั่นแหละ แต่พอมีท่านเป็นพระในเขตพระศาสนาเพียงองค์เดียวเราไม่เป็นโจรแล้ว เราได้เป็นพระ และไม่ใช่เราคนเดียวด้วยเยอะแยะเลย คนหลายคนที่พากันยินดีเห็นดีเห็นงามในการปฏิบัติตามท่านสอนพากันเป็นพระหมดอะ คนนั้นกับพระองค์นี้กับพระคนนั้นกับพระเป็นกันตั้งเยอะแยะไป ใจนะใจเราเป็นพระ อย่างนี้ นั้นการบำรุงพระในเขตพระศาสนาถ้าเธอสามารถมีโอกาสบำรุงพระในเขตพระศาสนาได้และพระองค์นั้นเป็นพระที่มีประโยชน์ต่อพระศาสนาล่ะ เธอว่าอานิสงส์ของเธอจะมากไหมล่ะที่เธอช่วยดูแลบำรุงรักษาท่านเอาไว้ในเขตพระศาสนา อันนี้เงินของเธอเนี่ยมันจะน้อยเนี่ยมันไม่สำคัญ ขอให้ใจเธอใหญ่เถอะ ใจจะมีเจตนาเป็นกุศลอย่างนี้ไว้เถอะนะ เรื่องลาภสักการะ มันไม่เป็นไปอื่นไม่ได้แล้วมันจะต้องหลั่งไหลมาสู่เธอ พอเธอมีกำลังใจเหมือนกันก็เรียกกำลังใจเสมอกัน มีใจเห็นประโยชน์กับพระศาสนาเหมือนกันทุกคน และเธอก็เพียรพยายามที่จะทำจิตใจของเธออย่างนี้ทุกวี่ทุกวัน เจริญภาวนาของเธอทุกวันเป็นนิจมีความคล่องตัวในการ มีลาภสักการะของเธอเธอก็มารวมๆกันรวมๆกันทีนี้เราก็ทำงานง่าย เราจะทำอะไรได้มากกว่านี้ ไม่ใช่เพียงแค่นี้เพราะเราใจเราไม่ได้หยุดที่จะทำเพียงเท่านี้ เรามีโอกาสแล้วก็ทำที่นั่นทำที่นี่ทำที่โน่นให้เป็นประโยชน์ของเราเรื่อยๆไป อย่างการสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมมันไม่ได้ใช้เงินน้อยมันใช้ทีเงินเยอะ ประโยชน์ไม่ตกต้องกับใครแล้วก็ตกต้องกับเธอที่เธอขยันทำความดีของเธอนั่นแหละ ส่วนนั้นก็เป็นผลพลอยได้ว่าชาติสุดท้าย เราได้ตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระศาสนา เราไม่ได้เกิดมาแล้วสูญเปล่า เอาแต่จะหลบหลีกความทุกข์อย่างเดียวเอาแต่หมกมุ่นอยู่เดียวอยู่คนเดียวโดยไม่สนใจคนอื่นเอาแต่คิดว่าตัวเองจะพ้นทุกข์คนเดียว อย่างนี้ แต่เราก็ต้องคิดอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราคิดคือต้องเป็นคนที่มีจิตใจเผื่อแผ่เมตตา มีใจกรุณา เห็นความเดือดร้อนของคนอื่นก็เสมอกับเราเหมือนกัน เรายังอยากหนีทุกข์ทุกคนคงอยากหนีทุกข์เหมือนกับเรา เพียงแต่ว่าโอกาสของเขาที่จะมีสติปัญญามีโอกาสเจอครูบาอาจารย์มันไม่ใช่ของง่าย เราก็ต้องยื่นโอกาสให้กับคนเหล่านี้เขาบ้าง ถูกไหมล่ะชาตินี้เขายังไม่มีโอกาสแต่ว่าชาติต่อไปมันก็ยังพอเป็นเชื้อ ที่ศรัทธาเขายังมีอยู่บ้างในอย่างน้อยก็ศรัทธาพระพุทธเจ้า ทำให้เขายังมีโอกาสในวันข้างหน้าต่อไปในภพหน้าชาติหน้าดีกว่าเขามืดมนในชาตินี้ก็ไม่มีใคร สงเคราะห์เราก็เอาแต่ทำของเราปฏิบัติของเรานั่งสมาธิของเราพิจารณาของเราจบแค่เรา คนอื่นเรื่องของเขาไม่เกี่ยว อย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วนะพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเป็นคนอย่างนี้ แต่สอนให้เรามีน้ำใจเมตตา มีใจกรุณา พระพุทธเจ้าสอนให้เราให้เจริญศรัทธา คนอื่นเขาบ้าง รักษาความดีของตัวเองแล้วก็ รักษาความดีของคนอื่นให้เขามีขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยก็คนในครอบครัวเธอก็ยังได้โอกาส เรียนรู้ในความดีที่เธอทำ ถูกไหมล่ะ เขาบอกอันนี้เธอไปไหนอ่ะ ไปปฏิบัติใคร เธอทำจนเธอปฏิบัติจนเขายอมรับนับถือเธอเขาจึงเชื่อว่าไอ้นี่เนี่ยไปหาเขาเลยเขาลูกศิษย์ หลวงพ่อเนี่ย เท่านี้เขาก็มาหาเธอแล้ว อยากรู้อะไรจากเธอบ้างเฮ้ยเธอฝึกมโนชิได้ป่ะกูไม่ได้ ก็ไม่ได้เว้ย แต่กูรู้ทางปฏิบัติเพื่อไม่ตกนรกว่ะ มาละ จะไปอายทำไม <coughs> มโนยิธิแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้เป็นทุกส่วนของที่หลวงพ่อสอนมาที่ไหนเล่า เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ที่คนเขาพอมีนิสัยเขาก็ทำของเขาไปตามยุคตามสมัย ยุคสมัยของเขาเขาควรจะพึงมีแต่เขาไม่มีเขาก็จะลังเลสงสัยในคุณของพระรัตนตรัย แต่เราไม่มีเรื่องนี้เป็นกำลังแต่เราก็ไม่ลังเลสงสัยในคุณของพระรัตนตรัยแล้วมันไม่เสมอกันยังไง มันก็เสมอกันนั่นแหละเสมอตรงที่เราก็เคารพพระรัตนตรัยเหมือนที่เขาเคารพพระรัตนตรัยนั่นแหละ เข้าไปนิพพานได้ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนไปนิพพานได้จะเป็นคนที่ถึงซึ่งพระรัตนตรัยทุกคนสักที่ไหนล่ะ บางคนก็หลงไปบางคนก็เสียโอกาสไปบางคนก็ไม่รักษาความดีต่อไปก็มีเยอะไปที่รักษาความดีก็มีไม่มาก ถูกไหมล่ะ ถึงเราจะไม่เป็นคนที่มีจิตใจสามารถที่จะเคลื่อนจิตไปเห็นอะไรไปสัมผัสอะไรได้แต่เราก็สัมผัสความดีพระพุทธเจ้าได้เสมอลืมตาเราก็เห็นพระพุทธเจ้า หลับตาเราก็เห็นพระพุทธเจ้า เราพูดเต็มปากเต็มคำได้เลยว่าเราไม่เคยห่างพระพุทธเจ้าทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เราเห็นคำสอนพระพุทธเจ้าตลอดเวลาเรามองอะไรเราก็เห็นว่าเนี่ยพระเจ้าสอนอย่างนี้เห็นอนุกับพระเจ้าก็สอนอย่างนั้น เห็นตลอดเวลาที่เรากระทบอะไรก็เห็นตลอด มันต่างกันตรงไหน มันก็ไม่ต่างเราก็เห็นเหมือนกัน เราเห็นความดีของพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของเรา ก็ได้ชื่อว่าเธอก็ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อท่านสอนอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ แล้วก็ภูมิใจทำไมเราไม่ภูมิใจว่าลูกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ใช่ไหมล่ะ ท่านก็สอนเยอะไปโดยเฉพาะเรื่องนี้ เรื่องความเป็นพระโสดาบัน พระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์ทำไมล่ะ เราก็ทำอยู่นี่นา ทุกวันนี้เราก็จ้องที่จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดทุกวันไม่ใช่หรือ ทำไมเราไม่พูดเต็มปากเต็มคำล่ะใครสอนเราได้ล่ะ ครูบาอาจารย์ที่ไหนก็สอนอย่างนี้เราไม่ได้ สอนให้เราเชื่อว่าการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์มันของง่ายไม่ใช่ของยาก มีใครก็พูดอย่างนี้ว่าง่ายบ้างไหมล่ะ มีแต่หลวงพ่อบอกว่าเป็นพระโสดาบันก็ง่ายเป็นพระอรหันต์ก็ง่ายไปนิพพานก็ง่าย มีแต่หลวงพ่อพูดอย่างนี้ เราก็เป็นคนที่ตั้งใจทำตามแล้วก็พิสูจน์แล้วก็ง่ายจริงๆแล้วก็พูดว่าง่าย เป็นพระโสดาบันก็ง่ายเป็นอรหันต์ก็ง่ายไปนิพพานก็ง่ายยากตรงไหน มันไม่ยากเลย เราก็พูดได้ว่านี่แหละเราลูกศิษย์หลวงพ่อ จะไปกลัวทำไม ตอนนี้ยิ่งพูดได้เต็มปากเต็มคำอย่างไรไม่ต้องกลัวใครก็แอบอ้างแล้วว่า ขนาดคนอื่นท่านยังพูดกับเราเต็มปากเต็มคำอย่างนี้ว่านี่เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามปฏิปทาของหลวงพ่อ งั้นไม่ต้องไปสนใจว่าใครก็จะพูดยังไงหรอกนะ เรา มีถ้อยคำวาจาเถียงได้เต็มปากแล้วไม่ต้องสนใจ เราก็เป็นคนเข้ามาในเขตของชาววิไลกันแล้ว ความดีมันก็คือความดี เราทำความดีความดีก็ต้องปรากฏผลเพราะชาววิไลจะเป็นอย่างนั้น มันจะปรากฏผลของคนที่เขาทำความดี คนทำความชั่วก็จะปรากฏผลของความชั่ว คนดีเขาจึงเห็นกัน คนดีจึงสามารถอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะแล้วก็ช่วยกันปกป้อง คนดีด้วยกันไม่ให้เดือดร้อน คนชั่วก็ไม่สามารถที่จะอยู่ทนต่อคนดีไหว ก็เดือดร้อนกันไป มันถูกแยกกันไอ้อย่างนี้ นี่คือยุคสมัยของชาววิไลก็จะเป็นอย่างนั้น และเราอยู่ในช่วงที่เข้าเขตยุคชาววิไลแล้วนี่นะ ทำไมความดีที่เราทำมันก็ต้องปรากฏเป็นผลดีสิ เราไม่ได้ตั้งใจไปทำสิ่งที่เป็นความชั่วกับใครเขาที่ไหนกันล่ะ ใช่ไหมล่ะเราทำเราไปเถอะ ทำตามที่ครูบาอาจารย์สอนเรานี่แหละเราทำของเราไปความดีก็ทำให้เราเห็นนี่แหละ เห็นว่าเราสามารถยืนอยู่ในพื้นที่ที่คนดีเขาเห็นเราได้เขาประกาศความดีของเราเขายกย่องความดีที่เราได้ทำแต่เราไม่ได้มาดีใจในความดีของเราว่าเราเป็นคนที่ทำสิ่งนี้เกิดขึ้นเอง แต่เราทำเพราะเรามีครูบาอาจารย์เราดี เมื่อถึงเวลาที่เธอมีกำลังใจที่ แน่วแน่แล้วไม่สะทกสะท้านกับคนพาลแต่แล้วก็เราทำอะไรก็ง่าย กำลังใจนะมาเธอพร้อมกันทำด้วยกันเราบอกจะทำอะไรแล้วก็ทำด้วยกันร่วมกันไทยร่วมใจกันทำกันไปอย่างนี้ทุกอย่างก็สำเร็จง่าย มีประโยชน์ต่อพระศาสนามากขึ้น เราก็จะมีกำลังใจของเราดีขึ้นการปฏิบัติของเราก็จะเป็นของง่ายไม่เป็นที่ลำบาก ต่อการคิดการพิจารณาอะไรเพราะว่าใจตัวเดียว ใจเธอฮึกเหิมขึ้นมาใจเธอแน่วแน่ใจของเธอไม่มีเรื่องระแวงระวังอะไรเป็นที่ คอยสกัดกั้นความดีของเธอแล้วก็เธอเดินได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแหละ บุญมันให้ผล คนดีที่เขาทำความดีเขาก็ต้องได้ทำสิ่งที่เขาตั้งใจทำโดยปราศจากอุปสรรค คนชั่วก็ไม่สามารถยับยั้งคนที่เขาตั้งใจทำความดีให้ ล้มได้ หรือเสียหายได้ เพราะเขาจะเสียหายแทน ไม่อย่างนี้ ผมบอกให้เธอระมัดระวังใจเธอไว้ เราอยู่ในยุคสมัยต้องระวังใจอย่าเป็นคนพาล ถ้าเรากลายเป็นคนพาลเมื่อไหร่เราจะเสีย อย่างชนิดที่เรียกว่าเอากลับมาเป็นคนดีได้ยากมากเหลือเกิน เธอต้องระวังใจของเธอเอาไว้นะ ทุกก้าวเท้าของเธอทุกลมหายใจเข้าออกพยายามนึกว่า เราเนี่ย ได้ทำความดีเพราะว่าพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์พ่อแม่ให้โอกาสเราเราจะทำความดีตามนี้ ท่านสอนอะไรเราก็ทำของเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรามุ่งใจเป็นเท่านี้ ไอ้ที่มาหลงตัวเองดีแล้วเราไม่คิดไม่เป็นแล้ว ที่เรารู้ว่าเราดีนะเราไม่มี มีแต่ว่า เรา ยังต้องการความดีของพระช่วยคุ้มครองกะโหลกกะลาของเราจนกว่าเท้าเราของเราจะไปเหยียบถึงซึ่งนิพพาน ถ้ายังไม่เหยียบถึงนิพพานเรายังไม่สามารถที่จะปล่อยใจของเราห่างจากพระพุทธเจ้าได้แม้ลมหายใจเข้าออก พระต้องอยู่กับเราตลอด ถ้าเท้าของเรายังไม่เหยียบบนแดนนิพพานนะ ไม่มีทางที่จะหลุดออกจากความรู้สึกอย่างนี้แน่นอน นี่คือความดีที่เราได้ตั้งใจทำกันขอให้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะ เอากันเท่านี้แหละวันนี้
ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโก ภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง